ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กองทัพบกออกโรงเองถก JBC เร่งด่วนปม MOU 43 ฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพเดือนหน้าเขมรต้องมางัดหลักฐานมัดรับปากแล้ว จากกรณีที่มีเสียงเรียกร้องค่ะให้ยกเลิก MOU 43 โดยมองว่าไม่เป็นประโยชน์กับฝ่ายไทย ขณะที่รัฐบาลพยายามที่จะชี้แจงเหตุผลไม่ยกเลิกจึงมีการจับตากันว่าการประชุมเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ไทยจะมีการหยิบยกขึ้นพูดบนโต๊ะการเจรจาหรือไม่ และกัมพูชาจะมีท่าทีอย่างไรสำหรับท่าทีของรัฐบาลถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2568 โดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมีการเปิดเผยว่าอีก1เดือนจะเข้าสู่การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า JBC เมื่อถามว่าหากกัมพูชาต้องการที่จะขึ้นศาลโลกทำไมไทยจึงไม่ยกเลิก MOU 43 หรือบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชาว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก โดยพลเอกณัฐพลกล่าวว่า MOU 43 ยังมีประโยชน์ เพราะปัจจุบันเรากล่าวหากัมพูชากับนานาประเทศได้ เพราะกัมพูชาผิด MOU 43 หากไม่มี MOU 43 ก็ไม่มีกติกาอ้างอิงที่จะไปกล่าวหาได้ ได้แค่กล่าวหาแต่ไม่มีกรอบที่จะอ้าง ต่อมาค่ะวันที่ 7 สิงหาคม 2568 พลตำรวจโทปิยะตะวิชัย โฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐว่าจำเป็นต้องยกเลิก MOU 2543 และ 2544 เพราะมีความเสี่ยงที่ประเทศไทยต้องเสียผืนแผ่นดินไทยเพิ่มเติม โดยเฉพาะเมื่อมีอดีตนักการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปเซ็นเอกสารรับรองแผนที่ 1 ต่อ 200,000 แทนที่จะมีการใช้แผนที่ 1 ต่อ 50,000 ซึ่งก็เป็นแผนที่ที่เป็นสากลในปัจจุบัน หาก MOU ทั้งสองฉบับคงอยู่จะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนครั้งที่ 16 นอกจากนี้ MOU 2544 ยังมีความเสี่ยงในการเสียพื้นน้ำใต้เกาะกูดและพื้นน้ำส่วนหนึ่งของอ่าวไทยไป และที่สำคัญ MOU 2544 ยังขัดกับการประกาศในราชกิจจานุเบกษา พ.ศ. 2516 ที่ล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงประกาศกำหนดเขตไหลทวีปของประเทศไทยในอ่าวไทย โดยอ้างอิงตามหลักกฎหมายทะเลสากล และอนุสัญญาว่าด้วยทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่อง ณ กรุงเจนีวา ซึ่งมีผลให้เกิดการกำหนดเขตทางทะเลของไทยที่ชัดเจน และ MOU ทั้งสองฉบับ โดยเฉพาะ MOU 2544 มีผลกระทบต่ออาณาเขตของราชอาณาจักรไทยอย่างชัดเจน ต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาเสียก่อน แต่จนปัจจุบันนี้ยังไม่ผ่านความเห็นชอบแต่อย่างใด ล่าสุดข่าววันนี้วันที่ 8 สิงหาคม 2568 ใน Facebook กองทัพบกได้มีการโพสต์แบนเนอร์พร้อมข้อความถึงการประชุมครั้งสำคัญและประเด็น MOU ว่า JBC คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยและกัมพูชาเป็นกลไกทวิภาคีสำคัญที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้หารือกันในทางเทคนิคและทางข้อกฎหมายเพื่อให้การสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนเป็นไปตามสนธิสัญญาสยามและฝรั่งเศสในอดีตโดยมีประธานร่วมและสมาชิกที่ได้รับการแต่งตั้งจากทั้งสองประเทศเป็นกลไกหลักในการเจรจาด้านเขตแดนซึ่งจะมีการจัดประชุมปีละ1ครั้งหรืออาจจะมีการจัดประชุมพิเศษเพื่อพิจารณาประเด็นเร่งด่วนสำหรับกลไก JBC เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2543 ซึ่งไทยกับกัมพูชาได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกซึ่งเป็นสนธิสัญญาและเป็นกรอบทางกฎหมายในการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนระหว่างกันให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นโดยยังคงให้เป็นไปตามผลการปักปันและหลักฐานการกำหนดแนวเขตแดนในอดีตอย่างไรก็ตามจะมีการจัดการประชุม JBC สมัยพิเศษเพื่อพิจารณาประเด็นเร่งด่วนโดยฝ่ายไทยจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมในเดือนกันยายน 2568 นี้ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นายนิกรเดช พลางกูล อธิบดีกรมสารสนเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยนายประสานประสานวินิจฉัยประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาฝ่ายไทยร่วมแถลงผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาครั้งที่ 6 หรือว่า JBC ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาในวันที่ 14 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2568 นายนิกรเดชกล่าวว่าประเทศไทยยึดมั่นใช้กลไกทวิภาคีแก้ไขปัญหาเขตแดนไทยและกัมพูชาด้วยความสุจริตใจแต่ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ตอบสนองและเลือกเสนอพื้นที่ทั้ง 4 จุดพื้นที่ช่องบกปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายไปสู่การพิจารณาของ ICJ ซึ่งการเจรจาฝ่ายกัมพูชาเลือกที่จะไม่หารือพื้นที่ 4 จุดฝ่ายไทยจึงแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งเพราะประเด็นด้านเขตแดนทั้งหมดอยู่ในขอบเขต TOR ของการทำงานของ JBC ซึ่งเป็นประเด็นเชิงเทคนิคในเดือนกันยายนนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมสมัยพิเศษและฝ่ายกัมพูชาตอบตกลงที่จะเข้าร่วมแล้ว